มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาหมายคอกควายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลานิล
น่าจะประมาณโล 7ครับ
ปลานิลตัวแรกของเรา คือขาดอีก1 โลกับ7 ขีดจะถึง อันนี้ก็จะเป็นปลานิลตัวแรกของเรานะคะเรามาถึงน่าจะ
ขาด2 กิโลอยู่โล 7 ขีด
ทุ่
โคตรโบ้นะครับ
มกว่านะคะทุกคน ก็
เรียกว่าปลานิลกิน
หมายคอกควายก็เต็มนะคะ
แต่ว่าบันนี้มันกินตอนกลางคืน
เต็มทุกหน้า
มันไม่กิน
เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศด้านข้างนะคะ
ไหนคันเลย โอ้บ่มีผ่าโอ้หมดมงเดียวกันหมดเลยเด้หมด
เนี่ยค่ะ เต็มเลยค่ะทุกคน
จำไว้เด้อตรงนี้เด้อ
ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา
เอาผาอยู่อันนี้นะ เจ้าว่าใส่แล้วบ่ได้
แม่น ไปบ่ได้เลยแม่งตามหลัง
ไกลหรือไกลก็ยังไกลเลย ปาดโดนของแท้เลย ตามหลัง บอกว่ากระสั่งมานี่ เอากระสั่งมาใส่โบเนี่ย
สรุป
นี่โชว์กล้องหนูหน่อย
ตายน้องด้วย
เนี่ยค่ะปลานิลตัวแรก
พึ่งครับพึ่ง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 
<laughs> ทุกคน
ที่ขีดไป
แล้วเรา3 ขีด ถึงไหมเนี่ยถึง
อะไรกันยะ
เป็นปลานิล
ค่ำคืนนี้เรามาแล้ว
ปลานิลหนึ่งหางแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวต้อง รอดูต่อไปว่าคืนนี้ปลาจะเข้ากี่ตัว
0.3มาเนี่ย
อันนี้ใช้กุ้งหรือเม็ดโฟม
โอ้
อ๋อ เม็ดโฟมร้อย
ยังไงแต่โฟมนี่ก็ยังบ่กินอีกตัว
เม็ดโฟมร้อยนะทุกคน ปลาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะมันเป็นกับบรรยากาศด้วยนะคะ เพราะว่าตอนเรามาฝนก็ตกรินๆ ตอนนี้ก็แบบ ครึ้มมา
เอาอันเดียวกันสั่ง
เหมือนช่วงนี้ก็มีพายุฝนเข้ามา
เดี๋ยวลง กินแล้วมั้ง
โอ้ยโบ้ลงน้ำแล้วโบ้ลง
ตอนนี้ก็เวลา 21:27 น.นะคะ ลง เบ็ดไปน่าจะได้1ชั่วโมงนิดๆเนาะ ปลาก็กิน1ตัว ปลาเข้า1ตัวปลานิลเข้า1ตัว ตอนเรามาถึงก็มีน้า ข้างๆเขาก็ได้อยู่นะคะ แต่มันไม่ใช่ปลานิลเป็นปลาน่าจะปลากดนะทุกคน ก็มีน้าบางคนเขาก็ตกปลาสวายไปด้วยแล้วก็ตีปลานิลไปด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็เงียบมาเพิ่งมีของเรา ที่กิน ถ้าน้าคนไหนสนใจก็เข้าไปดู คลิปของเราได้นะคะ ถ้าสนใจเหยื่อก็มีคลิปวิธีการทำเหยื่อตกปลาเกล็ด ให้ทุกคนดูอยู่ค่ะ จะเป็นชิปหัวตาลนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าไปชม ได้นะคะ ก่อนหน้านี้เราก็มาหมายคอกควายนะคะ ทุกคนน่าจะได้ แต่เราก็มา น่าจะ3วัน2คืนได้20 หางแต่ว่ามันก็จะมีไซโบอยู่ประมาณ3ตัว4ตัวนะคะ
บัวดูดเนาะ
นอกนั้นก็จะเป็นไซส์ประมาณมีตั้งแต่3ขีดขึ้นไปนะคะทุกคน แต่หมายนี้จะกินช่วงตอนกลางคืนนะคะ จนถึงเหมือนทริปที่แล้วก็เริ่มกินตั้งแต่ 20 นาฬิกา 26 นาทีจนถึงตีหนึ่ง บางคืนก็ถึงตี 3 บ้างนะคะ
น้ำหลังเดียว
มันปลามันกินดึก
มาเหมือน
กินทั้งโฟม กินทั้งกุ้งนะคะ ทุกคนไหมคอควาย นี่ไงอาหารเช้าของเรา กล้วย จริง แล้วก็อยู่แบบป่า อยู่แบบคนป่าที่แบบไม่ต้องกินข้าว กินแต่ผลไม้
มอสคนปู่ ฉายานี้ เขาไม่ได้มาเพราะบังเอิญ
ยังนะ
งางเลยวะ
ใส่
ปลาไงวะ
ใส่จัก9ขีดเลย
ฮะ
ผมว่ามา2โล2ใส่จัก9ขีด มันสิเหลืออยู่4ขีดสุดท้าย
มันไม่ค่อยเห็น มันขามาแล้วนะคะ แต่ว่า จะไม่ค่อยเห็นนิดนึงเนาะ เปื้อนแผลอยู่
บ่หยังวะ ของเจ้าของบ่ ของหยังวะ แม่นบ่
นี่เนี่ยตัวนี้ พูดไปแล้ว นี่เดี๋ยวปลดให้ มายัง
บ่
โอเค เปิดแล้ว อาจจะไม่เห็นนิดนึงนะคะทุกคน มันอยู่ไกลเนาะ
เกลียดจนได้ตัวนั้นก็ได้
ฮะ
เกลียดจนได้
นี่มาแล้วค่ะ ตัวที่สอง ของเคนนี้เนาะ
กดยังงามมันเป็นยังไง
ถ้าเราสูสีตัวแรก อันนี้ใช้เม็ดโฟมในการเก็บนะคะทุกคน
ลูกกดนี่เหรอ
ฮะ นี่โอ ก็คือตอนนี้ก็น่าจะ5 ทุ่ม 5 ทุ่มกว่า เข้าตัวที่สองห่างจากตัวแรก เกือบ1 ชั่วโมงกว่า
เกือบที่ไหนวะ